ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาเจอครูยุ้ย Study Plus นะคะ ตอนนี้ครูยุ้ยก็มายืนอยู่ที่ ES Dubai นะคะ ก็อันนี้จะเป็นชั้น 36 นะคะ ก็จะให้พี่นุกนะคะ พี่นุกก็เป็นเจ้าหน้าที่คนไทยนะ บอกเป็นคนไทยที่ดังมากที่ดูไบตอนนี้นะจ๊ะ ใครไม่รู้จักพี่นุกนี่เฉย <laughs> นะจ๊ะ พี่นุกก็ยืนอยู่กับครูยุ้ยละนะคะ เดี๋ยวจะพาทัวร์
ครับ
โอเค
โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ชั้น 36 นะครับ เป็นชั้น อันนี้จะเป็น campus เป็นชั้นที่ 2 ที่เราทำขึ้นมา เมื่อกี้ชั้น 34 เนาะ อันนั้นคือชั้นล่าสุดที่อยู่ใน campus นี้นะครับ ก็ชั้น 36 ก็จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดู modern ดูอะไรมากที่ระวังตกนะ <laughs> ตอนนี้ก็จะเป็น
ได้
reception ของโรงเรียนนะครับ แล้วก็ชั้น 36 จะมีพื้นที่ไว้นั่งพักนั่งเล่นเยอะพอสมควร
อืมได้พูด
เดี๋ยวเราเดินดูก่อนแล้วเดี๋ยวเราวนมาทางนี้เนาะ
ได้เลยได้เลยโอเค
ชั้น 36 จะเป็นสีน้ำเงินนะครับ ก็
ชั้นนี้จะเป็นสีน้ำเงิน
ถามว่ามันแตกต่างอะไรกันไหมเรื่องของโรงเรียนเรื่องของคลาสเรียนไม่ได้แตกต่างนะครับ นักเรียนก็คือเป็นเลเวลคล้ากันเหมือนเดิมเนาะ
ได้เลย
แล้วก็
น้องมีน้องเขาเข้ามาชมมีคำถามอะไรพิมพ์ถามพี่นุกได้เลยนะจ๊ะตอนนี้มีน้องเข้ามาชมโอเค
<laughs> ทุกชั้นนะครับ ก็คือชั้น 15 34 36 เนี่ย นักเรียนสามารถใช้บริการได้หมดนะครับไม่ว่าจะอยู่ชั้นไหน
อืม
จะมานั่งเล่น จะมานั่งพัก จะมาทานอาหารได้หมดเลยนะครับ
ได้
ก็วิวเดียวกันกับชั้น 34 เมื่อสักครู่
วิวเดียวกันเลยนะจ๊ะ
เนาะ ของโรงเรียนเนี่ยก็จะมีพื้นที่ไว้ให้นักเรียนนั่งทำงานทำอะไรต่างๆนะมีปลั๊กมีอะไรให้ใช้งานนะครับ ทั่วโรงเรียนเลย
ได
เนาะ
้
ทางด้านขวามือก็จะเป็นห้องเรียนนะครับ
โอ้วิวสวยมากค่ะนะก็แบบคุยแบบมาดูของจริงเนี่ยวิวแบบชั้น36มันจะค่อนข้างสูงใช่ไหมจะเห็นบรรยากาศด้านล่างนะอันนี้เป็นอะไรคะพี่นุกเรา
มีทั้งหมด 10 ห้อง เป็นหมู่บ้านครับ ก็น่าจะเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 6 ล้านครับ
6 ล้านบาท
6 ล้านดีแลมครับ
เอาไม่ถึง6 ล้านบาทนะคะอันนี้นะ
60 ล้านเนี่ยประมาณนั้น
อ๋อ 60 ล้านผมยุ้ยแบบอ้าปากค้างเลยอ่ะ
ประมาณนั้นประมาณนั้น
60 ล้าน 60 ล้านนะจ๊ะ
6 ล้านดีแลมเนาะก็1ดีแลมประมาณตอนนี้อยู่ที่
อ่า โอเค
9.7
โอเค
เกือบเกือบ10 แหละตีไปกลมๆก็10
ได้เลย ได้เลยเดี๋ยว
อันนั้นคือบ้านที่อยู่ด้านหลังตรงที่มันเป็น island ตรงนั้นนะครับเป็นถ้าสังเกตดูมันจะเป็นเหมือนเป็นเกาะเป็นเกาะ
ได้เลย อ่าฮะ อ่า เราต้องหาแฟนที่อยู่ดูไบแล้วแหละที่
สนามกอล์ฟอยู่ใกล้ๆฮะเราสามารถไปตีกอล์ฟได้
อ๋อ ตีกอล์ฟมีกิจกรรมตีกอล์ฟด้วย
ใช่ Topgolf แต่ว่า
นะใช่จะอยู่อีกด้านหนึ่งใช่ไหม
Topgolf จะอยู่ถัดอีกนิดนึงใช่ครับถัดไปอีกนิดนึง
ได้เลยอันนี้แบบโหแบบที่บ้านที่นี่แอบแพงแต่เขาบอกว่าการ
นะ
invest property ที่นี่ดีมากเขาบอกกันเพราะอะไรอ่ะเห็นได้ยินมา
ดีครับ ใช่ คือตอนนี้ทั้งคนจีนทั้งคนรัสเซียหรือว่าชาวต่างชาติประเทศอื่นๆเนี่ย
อือหือ
ค่อนข้างที่จะย้ายมาอยู่เลยนะครับไม่ใช่ว่าย้ายมาเที่ยวย้ายมาอยู่ที่เนี่ยเยอะ
แล้วเขาทำวีซ่าอะไรอ่ะ
ในกรณีที่เราซื้อบ้านราคาเกินถ้าผมจำไม่ผิด2 ล้านดีแลมขึ้นไป ประมาณ 20 ล้านนะครับ
อืม อืม
เราจะสามารถขอวีซ่าเป็น Golden Visa ได้
อ๋อ Golden Visa
ซึ่ง Golden Visa เนี่ยจะมีอายุ 10 ปีนะ
อ๋อ10 ปี
ใช่
โอ
ถ้าใครม้ีตังค์อยากจะซื้อทิ้งไว้อย่างเงี้ยก็
นี่ก็มาทำงานที่นี่ได้
ลอง ใช่ครับแต่ว่าข้อเสียอย่างหนึ่งคือต้องซื้อเงินสดนะ
ใช่ไหม อ๋อต้องซื้อเงินสด
เพราะว่าเรายังไม่มี resident visa แต่ถ้าเกิดว่าเรามี resident visa อย่างตัวผมเองเงี้ยเป็น employment visa อย่างเงี้ยก็สามารถผ่อนได้อะไรได้แต่ว่าก็ต้อง
อือ ฮะ อือฮะ
กู้
อือฮะ
ต้องดูฐานเงินเดือนว่าประมาณเท่าไหร่ถึงจะกู้ได้เท่าไหร่อะไร
อือฮะได้เขา warm welcome คนต่างชาติเพราะว่าที่เนี่ย warm welcome คนต่างชาติที่จะมาแบบลงทุนใช่ไหมแล้วก็เหมือนกับทำงานที่นี่ด้วย
ใช่ ใช่จริงๆผมว่าน่าจะเกิน80 70-80%ของธุรกิจที่เนี่ยครับเป็นของต่างชาติ
อ
แทบจะคนของคน
ืม
local เองเนี่ยเขาก็มีอยู่ครับแต่ว่าอาจจะไม่ได้เยอะเท่ากับต่างชาติที่มาเริ่มมาลงทุน
อื
ค่อนข้างเยอะครับ
มอือหือ ได้ได้เลยเนาะโอเคเดี๋ยวเราคุยหันกล้องไปนิดนึงนะ
เมื่อกี้แอบพาพี่ยุ้ยไปดูออฟฟิศมาใช่ไหม
ใช
เราก็จะมีเจ้าหน้าที่หลากหลายคือเรามีเจ้าหน้าที่ที่แบบว่าคอยให้ความช่วยเหลือนักเรียนในแต่ละประเทศนะครับอย่าง
่ ใช่ ใช่
ข้างหน้าเรานี่เป็นเจ้าหน้าที่จากอิตาลี
เอาเจ้าหน้าที่จากอิตาลีใช่ไหม
นะ ใช่ เจ้าหน้าที่จากอิตาลี นะครับ
เออใช่พี่คุณอยู่รู้จักเขา
อ้าวเหรอ ก็จะมีจากหลายๆประเทศ สวัสดี
<laughs>
ชาว
เย่ชาวชาวชาว
อันนั้นก็จะเป็นเจ้าหน้าที่ของโรงเรียนด้วยนะครับผู้หญิง
บอกคุณยุ้ย อ๋อเหรอคุณยุ้ยรู้จัก
เอาละ
บอกว่าผู้ชายนะเป็น agent มาจากอิตาลี
เขาก็น่าจะมาดูโรงเรียน
เพราะว่าใช่ทั้งนี้ไม่คือแบบเราก็เล่าว่าเราไปแข่งอิตาลีไง
อ่า
เขาก็ถามแบบถามนู้นถามนี้โชว์ใช่ที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ว่าที่ไหนนู่นนี่นั่นเลยใช่ไหม วันนี้วันอะไรเอ่ยวันนี้วันอังคารหรือวันพุธนะ
วันนี้เหรอวันพุธ
วันพุธ อ๋อวันพุธ
วันพุธวันนี้วันพุธ
มิน่าล่ะเขามีสอบเป็น Final Test การวันนี้วันพุธ
เขามีสอบ อ๋อ วันนี้วันพุธมีการสอบไม่เป็นไรแต่เมื่อกี้เห็น
ปกติจะสอบวันศุกร์
อ๋อสอบวันศุกร์ใช่ไหม
แต่ว่าถ้าเป็น Final Test จะเป็นวัน พุธ
Final Test วันพุธอืม ป้ายเนี้ยป้ายเนี้ยเห็นประจำเลย
อ่า <laughs> มุมนี้มีมุมนี้มุมนี้แล้วก็มุมนี้ใช่ไหมครับ
นะ มุมนี้นะ
สามมุม
ใช่อันนี้
มุมถ่ายรูป
ใช่ใช่นะ โอเคเดี๋ยวพี่ขอถ่ายรูปนิดนึงนะต้องมีสัญลักษณ์นี้กลับบ้าน
เดี๋ยวผมพามาถ่ายเดี๋ยวผมพา
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวพามาถ่ายเดี๋ยวพามาถ่าย
เดี๋ยวพาเดินดูนิดนึง
ประมาณว่ามันถ้าเกิดมาไม่ถึงเอาเล่นถ้าเกิดไม่ได้ใช่ความรู้สึกนะไอ้ป้ายเนี้ยนะ
ไม่ได้เหมือนมาไม่ถึงใช่ไหม อันนี้ก็จะเป็น cafeteria เหมือนกัน
เป็นเทเรียเหมือนกันนะ
อาหารมีอะไรให้ทานแล้วก็เช่นเคยครับมีไมโครเวฟมีอะไรให้ใช้เหมือนเดิม
Coffee Time อืมได้เลย Hello เขาแอบโบกธงดูไบได้ไหม Yeah, come here to study
ได้ ครับ เขาติดหรือเปล่า
เดี๋ยวขออ๋อเขาติดป้ายไม่ได้ <laughs> จะมาโบกธง <laughs> แล้วมันโบกไม่ได้
แล้วก็จะมี
โอเค
ที่นั่ง
โอเค <laughs> มี bubble tea ขาย
สั่งไว้
มี bubble tea มันว่าเขา <laughs> bubble tea โอเค <laughs> ทีนี้ถ้าเกิดดูเนี้ยสตาร์ที่ประมาณเท่าไหร่70 บาท มีแบบ50 hot chocolate 6เดอแรมนะ ประมาณ50 บาทอะไรประมาณเนี้ยเนอะโอเคเลยราคา
ราคาแบบ affordable ฮะ
เฮ้ยราคาแบบราคาเด็กนักเรียนหูราคาแบบนักเรียนแบบ
ไม่ได้แพง ก็จะมีพื้นที่อย่างเงี้ยให้นั่ง
เขาคงอร่อยอยู่ น้องคนนี้เขาคงนั่งอร่อยอยู่ เอาอาหารมาใส่ไมโครเวฟแล้วก็มาอุ่นทานได
ใช่อ่านทานได้
้ ใช่ไหมคิดดูนะมีนั่งแล้วก็แบบ
มีที่นั่ง มีที่ให้นั่งทาน
ใช่ enjoy view อีก ดูสิเนาะ
ทุกอย่างครับตรงนี้มีหมดเลยใช่
ใช่ไหม เนาะอยากคุณยุ้ยอยากกลับไปเป็นนักเรียนแล้วเนี่ย
หรือว่า <laughs> คือตอนผมมาเรียนมันก็ไม่มีขนาดนี้เหมือนกันนะคุณ รู้สึกน้อยใจเหมือนกันว่า
<laughs> เกิดการเขาเรียกโรงเรียนโตขึ้นใช่ไหม
เวลาที่เราออกมาแล้วฮะโรงเรียนทุกโรงเรียนจะโตขึ้น <laughs> โรงเรียนจะดีขึ้น
ตอนมาจะไม่มีอย่างนี้ใช่ไหมรุ่นหลังๆใช่ไหม
ตอนมามีห้าห้องเล็กๆตอนนี้มี 30 กว่าห้อง
ตอนนี้เริ่มอิจฉาเด็กนักเรียนใช่ไหม
ฮะ facility มันโอเคอ่ะแล้วก็แบบอย่างสมมติว่าเราจะทำงานอะไรเงี้ยคุณจะดูมีปลั๊กมีอะไรให้
อืม อุ้ยมีปลั๊กด้วย
เราไม่หวงไฟนะ แล้วก็ปลั๊กไฟที่บ้านเราใช้ได้เลย
นี่มีปลั๊ก ใช่นี่ไงมันเป็นแบบใช่เป็นแล้วก็มี
เป็น universal ใช่
USB นะดีมากอันนี้แบบไม่ต้องใช้ไอตัวแปลง
ใช่ ข้อดี ใช่ครับข้อดีของที่นี่คือเราไม่ต้องใช้ตัวแปลงไฟด้วยเพราะว่ากำลังไฟเท่ากันกับที่บ้านเรา
เนาะ อ๋อโอเค อุ้ยมีปลั๊กทุกหย่อมหญ้าเลยอ่ะ
<laughs> มีหมดเลยอะ
มีปลั๊กไฟทุกหย่อมหญ้า
มีทุกที่เลย
ดีมากๆเลยมีปลั๊กไฟทุกหย่อมหญ้า
เป็นมุมแบบ มีห้องสมุดเล็กๆมีมุมห้องสมุดเล็กๆตรงนั้นแล้วก็มีที่นั่งทำงานตรงนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากทำ
นะ campus น่ารักทีเดียวเลย campus ดู friendly ดีเนาะได้เลย โอเค ความรู้สึกของครูยุ้ยนะเห็น land อย่างเงี้ยดูไบโตขึ้นเรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับแบบเขามี
ใช่ใช่ครับ
land ที่จะพัฒนาให้มัน พัฒนาให้เยอะขึ้นเหมือนกับแบบเขามี
ใช่ครับ
land ที่จะแบบ grow ได้อีกอ่ะเหมือนแบบ
เขามีพื้นที่เยอะมากตอนนี้คือ
ใช่คือรู้สึกว่าพื้นที่เยอะจังเลยอ่ะ
บางพื้นที่เนี่ยมันเขาก็เริ่ม ทำให้มันแบบทำเอามาทำใหม่ครับหมายถึงว่าเขาเคยทำพื้นที่ตรงนั้นไปแล้วอย่างเช่น Jumeirah JVC อย่างเงี้ย Jumeirah Village Circle เนี่ยตรงนั้นเนี่ยแต่ก่อนมันยังไม่ค่อยบูมเดี๋ยวนี้คือบูมมากคนไปอยู่ตรงนั้นเยอะแล้วก็เขาก็ทำให้มันดีขึ้นทำมีอะไรที่มันเป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นอย่างเงี้ยครับ
ใช่
แล้วก็ขยายไปเรื่อยๆตอนนี้ฝั่ง JBRE ที่มันถัดออกไปอีกเนี่ยเขาก็กำลังจะขยายออก
ได้
ไปอีก
ได้ก็แบบเออคุยก็แบบคุยกับคนที่นี่คือที่เนี่ยแบบเกิดการพัฒนาที่เร็วมากไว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 สุดๆแล้วเขาต้องการแบบแรงงานใช่ไหมแล้วก็แบบการทำงานอะไรต่างๆนะก็แบบลองแบบ อะไรอะดูไบนะลองแบบลองดูเป็นประเทศที่แบบน่าจับตามองที่จะมาเรียนแล้วก็ทำงานแล้วก็แอบเที่ยวด้วยนะโอเคก็เดี๋ยวพี่นุ๊กจะพาทัวร์ต่ออันนี้จะเป็นชั้น36นะแผนต่อไปเป็นยังไงพี่นุ๊ก
เดี๋ยวเราอาจจะได้ไปดูที่พักไหมฮะ
ได้เลยเดี๋ยวไปที่พัก
แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าเราจะเข้าไปข้างในได้เปล่า
เข้าใจได้เลยโอเคเดี๋ยวกลับมาเจอพี่ยุ้ยใหม่ได้นะจ๊ะบ๊ายบาย